สวัสดีครับวันนี้เราไปดูกันนะครับว่า มีใครส่งอะไรมาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก่อนจะไปดูฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ครับนี่เป็นชื่อน้องที่ส่งของมาให้นะครับ น้องเขาทำการ แจก กิจกรรมแจกครับ และผมก็ได้ของมา น้องก็ส่งมาให้นะครับ เดี๋ยว เราไปทำการแกะกันเลย นะครับรายชื่อน้องสั่งซื้อได้นะ แต่เราไปดูกันครับ ว่ามันคืออะไร ตัดกันเลยนะครับ แกะมาแล้ว ป๊าบ กลับด้านซะนั้น เนี่ยครับก็คือ เพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะก็คือ หนอนจิ๋ว นี่เป็นผ้าอะไรอะ ต้องใส่มา อย่างนั้นนะให้มันแน่นแล้วก็แสดงว่า เนี่ยครับ น้องก็ส่งมาให้นะ ก็ขอให้เครดิตน้องเขา หน่อยหนึ่งว่าส่งของจริงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งว่ามีตัวหนอนไหม มันมีไหมครับมันมีนะมันมีนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ ตั้งเอาไว้ที่ ในบ้านแล้วจะมาดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ มีไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไฟแล้วกัน เพื่อนเห็นไหม ถ้าใครเห็นคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หรือเปล่าเพราะไม่เคยสั่งหนอนจิ๋วมาใช้ไง ก็เป็นครั้งแรกที่น้องเขาให้มาเลย เอามาส่องดู ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ใช่ไหม เพื่อนๆฝากดูหน่อยนะ ถ้าใครหาเจอเดี๋ยวคอมเมนต์บอกให้ด้วยแล้วกัน ผมก็พยายามดูอยู่ มันน่าจะใช่เลยนะตัวเล็กๆแบบนี้ มันจะเกาะเป็นเล็กๆเหมือนเป็นฝอยๆไหม นี่ที่มันเป็นฝอยๆแบบนี้ เป็นเหมือนเส้นใยอะใช่ไหม ใช่ไหมนี่แบบนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าครับเพื่อนๆใครพอทราบบ้างอะ เดี๋ยวผมลอง นี่มีเจาะรูไว้ด้วย เดี๋ยวผมลอง ตั้งเอาไว้นะแล้วพรุ่งนี้จะมาดูว่า มันจะ เป็นตัวหรือเปล่าหรือไม่เป็น เนี่ยครับผมจะตั้งเอาไว้ดู ถ้าใคร เห็นคลิปนี้แล้วก็เจอหนอนจิ๋ว ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมมาหาอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะเจอ ก็ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับคอมเมนต์กันมันบอกด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ